สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสุขุสุคนคือเก่าพี่น้อง สองคนกับสาวมุ้ยคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาป่าผักหวานคือเก่าจ้า นี่มาคือ
มาฮอดเก่าเลยเนาะ
แมน
มื้อนี้ก็แดดออกแต่ว่าก็มีลมอยู่ เอาบรรยากาศคือเก่าแล้วครับป่าผักหวานป่าดอกกระเจียว
ผักหวานขาดน้ำ
เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือบ่แม่นเลย
เบิ่งนี่ มันเขียวแบบนั้นเลย
จ้อยรีบเข้า
ปกติ อืม
เอาไปเบิ่งไปชมแล้วกันคือเก่าครับผม
ไป เขียวหมดเลยพี่น้องเอ้ย มันมีคนมาเห็นเนาะ
อืม
มันเลยอยากแก่มาเลย แล้วก็เอากระเด็ดเอาแต่ยอดมัน เนาะแบบพอดีเลยนี่
เอา
มันอยากเขียว มันบ่ถึกน้ำ
โอ
โอ้
้
มันแต่ยอดแก่ๆ
เออ
ผู้ใดมาเก็บบ่เก็บไปหมดนี่ ปล่อยไว้ให้มันแก่จนได้ อืม นี่ดอกกระเจียวดอกน้อยงาม
อืม
ดอกใหญ่ ดอกกระเจียวดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง อือหือ ค่ะ พอดีกำลังแตกงามสวยๆเป็นแห้งแล้วแห้งแดด
อ่ะ เอานี่
อือหือ นี่คือเจียว
ยอดงาม แต่บ่อวบ สวยงามแต่ไม่อวบ แกงแซ่บไปพี่น้องเอ้ย ผักหวานแรงฝน โอ้ย พี่น้อง จ้อยเป็นจ้อย <laughs> แต่ว่าจ้อยงาม สุดสวย อือ โอ้มีดอกหนึ่ง อืมได้บ่ อือหือ สุดสวย
งามแต่ก่อนนี่เด้อ เอาไปเหงาไปเด้อ
อือ
ก็ได้เยอะอยู่เด้อไข่เล็มมาเนี่ย ผักหวาน
เกี่ยวเลยมันนี่เลย
แม่น
เออ
ป้ามันเป็นยอดสวยๆ แตกตุมุติมิ เนาะ ที่คนเนี่ย อย่าขาดนะ ดอกนี้โคตรอ่อนเลย
อ๋อผม เหี่ยวแดดหมดตายแดดหมด เออ
อื้อหือ กำลังงามเลยจ้า เก็บเอาหมดเงินน้อยๆนี่ แกงแซ่บเลย แกงจะยอดอ่อนๆ สวยๆงามๆเลยจ้า ผักหวานพุ่ม สวยแสนสวย นี่จ้า โอ้ยผม โคตรงามเลย
อืม เฮ้ย
โอ้ยเผาไปเลยจัง ดอกกระเจียวแต่ละดอกไม่อยากจะพากเลยจ้า
โอ้งาม สวยๆงามดอกกระเจียวขาวเนาะ เจียวขาวสวยๆ
เจียวธรรมชาติเจียวธรรมชาติ
เฮ้ย มันจำลิฟต์แล้วบ่
ไม่เพิ่งดาก ไม่ทางดากนั่งลงมันทางดาก อืมต้นเนาะคนสายเนาะ งามดิ จ้า
โอ้ยสูง
ที่จะขึ้นมากับพ่อทำไม
บรรยากาศ
หืม สามสี่กลุ่มเรียงกันอยู่พี่น้อง เก็บยาก
โอ้โห
เห็นไหม
เดี๋ยวนี้
อือหือ โคตรงามเลยพี่น้องเอ้ย มันกำลังแตกตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม
อ่อน จ้ะ ดอกกระเจียวเท่าเท่า หวานสวยๆ มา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 ก่อน น้อง ผักหวานก็ได้ ถาฝนถาแล้วถาอีก แต่มันกระบื้นออกมาเต็ก จ้า
แว่แว่มาเป็นไง
อื ม
โอ้ยชมผลงานของมื้อนี้ครับ ถือว่าอลังการงานสร้างคือเก่าเนาะหลายเนาะ
แม่น
โอ้ยังแยกเอาได้นี่
เมื่อแล้ว
เออ
ไม่ใช่อีกเรื่องเอา
โอ้ หลายเติบถือว่าหลายครับมื้อนี้ โลโลสองโลเลยเนาะ
แม่น
โอ้ บ่แม่นน้อยๆเอ้ามานคือเก่าหั่นล่ะฟ้าออกฟ้ากลับคือว่าเนาะ
จ้า
เสาจักเล็กจักน้อยก็กลับได้
มันแดด
แดดเลย แดดใครอยู่มันลมมื้อนี้ เมื่อยอยู่บ่
กะเมื่อยอยู่จ้า
อืม
แต่กระสือคือเก่าจ้า
โอ้ยเนาะ
ไม่เคยถอยคนอย่างมุ้ยนะ
โอ้โห
คนอย่างมุ้ยกินข้าวไม่ใส่ถ้วยกินใส่ใบกล้วยทิ้งเลย
<laughs> เมื่อยๆนั่ง กินน้ำเย็นๆนะ
จ้า
เอ้า วันนี้ก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ
จ้า
มานคือเก่าเนาะ
มานจ้ามื้อนี้ประมาณเป็นโลพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ ถึงบ่แม่นน้อยเด้นี่
อืม
เนาะเฮาก็กลับ
มื้อหน้าว่ากันใหม่คือเก่าน่ะ
จ้า
ป่าผักหวานป่าดอกกระเจียวคือเก่า
จ้า
สำหรับวันนี้ก็ กลับบ้านครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืม
อืมเคยเห็นดอกผักหวานเพิ่นงาม
สวยสดงดงาม